กลับสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เรานะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มีเหรียญสองบาทนะครับที่เป็นอ่าสีทองนะครับปีสองห้าหกศูนย์นะครับที่ เรียกว่าเป็นเหรียญ สภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับออกมาจากกองกระสอบเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับที่ ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นปีที่อ่าเรียกว่าผลิตเยอะอยู่นะครับ ก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับนักสะสมหลายๆท่านนะครับสะสมเก็บกันไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณในถุงนี้นะครับน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็ ถ้าเอาไปขายต่อจาก ยกถุงแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับ อ่าราคาที่ พ่อค้าแม่ค้าเขาเล่นกันด้วยนะครับก็ อย่าขายเกินราคานะครับ ถ้าเกินราคาก็อาจจะไม่มีไม่มีคนซื้อนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ เรียกว่า ใช้เวลาในการขายแล้วก็จะต้องมีกำไรให้กับคนกลางด้วยนะครับ ก็เหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ พอได้มาก็จะไปแพ็คแยกให้เป็น แถวๆอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ ห่อง่ายๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีเหรียญที่เป็นลักษณะเหรียญพระเศียร กลับหรือเปล่านะครับนี่แต่เหรียญนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ใครที่ ซื้อแบบยกถุงนี้มาก็ลองอ่าเรียกว่าลองหมุนเหรียญดูแล้วกันนะครับว่ามีเหรียญในลักษณะแบบนี้กันหรือเปล่านะครับมีเหรียญในลักษณะที่หัวกับก้อยนะครับหันขึ้นไปทางเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ออกมาจากกองกระสอบนะครับบางทีถ้าฟุกไปเจอในหนึ่งถุงเนี่ยจากราคา สองร้อยสามร้อย บาทเนี่ยก็ เพิ่มขึ้นนะครับเป็นหลักพันเลยนะครับได้กำไรเลยล้วนๆนะก็ อย่าลืมนะครับว่า ไปเจอเหรียญในลักษณะ นะพระเศียรตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองไป หาดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เจอมากนะครับแต่ก็มีบ้างนะครับมีบ้างอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมากมากนักนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทองนะครับปีหกสิบนะครับที่เป็นพระเศียรตรงนะครับก็ใครที่กล้ากล้าลองซื้อนะครับ ลองซื้อแบบลงทุนนะครับก็ไปซื้อแบบยกถุงมานะครับแล้วก็ลองเอามาหมุนดูนะเผื่อเจอนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอามาแพ็คขายอีกทีนึงนะครับแพ็คขายอีกทีนึง นะครับในราคาที่รับมาเท่าไหร่ก็บวกกำไรเพิ่มไปเล็กๆน้อยๆนะถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงไปละกันนะครับก็แต่เรื่องเหรียญพวกอะไรนี้มันก็อาจจะขายได้ยากหน่อยนะครับก็ต้องมีกลุ่มนะครับกลุ่มนักสะสมนะครับที่ อ่าสำหรับขาย หรือรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับมากพอสมควรนะครับจะต้องมีเยอะๆเลย ในการขายนะบางทีก็ขายได้บางทีก็ขายไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ ดวงด้วยลูกค้าด้วยว่าราคาจะไปต่อได้ไหมแต่เหรียญที่ยกถุงสภาพไม่ผ่านการใช้ถ้าเปิดราคาในราคาต่ำๆแล้วก็ขายได้แน่นอนนะครับขายได้แน่นอน ใครที่มีสภาพผ่านการใช้แบบยกถุงแบบนี้ก็ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ทีนึงนะครับมาทำแบบนี้ทีนึงในการขาย ใครที่มีก็อย่าลืมติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ